สวัสดีลูกค้า Dragonfly ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูนี่ครับถังพ่นยาขนาด ยี่สิบ ลิตรตัว Black Gold นะครับผมซึ่งจะมีความแตกต่างกันอย่างไรมีการอัปเกรดอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ นี่ครับผมเริ่มจากซ้ายมือตัวแรกกันเลยครับผมตัวนี้จะเป็นตัวถังตัวเก่านะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ตัวเก่านะครับซึ่งทางขวาของผมเนี่ยตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวใหม่นะครับแบตเตอรี่นะครับผมลิเธียมไอออนนะครับตัวนี้จะมีความเบากว่าตัวเก่านะครับและก็ใช้งานได้ยาวนานกว่าด้วย ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมสามารถถอดแบตเตอรี่ได้เหมือนกันเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองถอดแบตเตอรี่นะครับผมทั้งสองตัวแล้วมาลองชั่งน้ำหนักกันให้ดูว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นี่ครับผม นี่กดลงมาครับผมปึ๊บ อ่าจากนั้นผมก็ดึง แบตเตอรี่ออกมาเลยครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับนี่ครับ สีเทาแดงนะครับ นะครับทั้งสองรุ่นถอดเหมือนกันเลยครับคุณลูกค้านะครับผม นะครับนี่ครับ ดันลงนะครับแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ นี่ตัวเก่าจะเป็นสีดำนะครับ ดำล้วนแบบนี้เลยครับ นี่เดี๋ยวเรานะครับผมมาลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับนี่ครับ นะครับเริ่มจากตัวเก่านะครับผมตัวนี้สีดำก่อนนะครับ นี่นะครับน้ำหนักเกือบสองโลนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวนึงครับผมเป็นตัวใหม่ นะครับ นี่ครับ สีขาวเทานะครับผมนี่ลองชั่งกันดูครับ นี่ครับผมน้ำหนักไม่ถึงโลเลยนะครับคุณลูกค้าบอกเลยว่าเบากว่าเยอะครับและยังใช้งานได้ยาวนานอีกด้วยครับนี่ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวเก่านะครับจะใช้งานได้ประมาณห้าชั่วโมงนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ผมแดงเทาของเราตัวแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผมจะใช้งานได้ประมาณแปดชั่วโมงนะครับยี่สิบแปดถังถึงสามสิบถังเลยนะครับอ่า เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบการใช้งานเครื่องพ่นยานะครับผมตัว Black Gold แบตลิเธียมไอออนขนาดยี่สิบลิตรกันนะครับผมว่าจะแรงขนาดไหนครับไปดูกันเลย วิธีการประกอบนะครับนี่เลยเริ่มจากคันเร่งมือครับนะครับ ประกอบเข้ากับก้านนะครับตรงนี้ ผิดด้านนะครับตรงด้านนี้นะครับลูกค้าดูด้านให้ดีๆนะ จากนั้นนะผมต่อสายที่ข้างล่างนะครับนี่ครับ จากนั้นนะผมนี่สายอีกฝั่งหนึ่งนะครับต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับ มาดูกันตรงนี้นะครับผมนี่จะมีรูนะครับแบบนี้เลย เราก็เสียบเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็หมุนให้แน่นเรียบร้อยนะครับ นี่ ไม่ยากครับไม่ยากผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ ต่อไปนะผมเราก็มาใส่หัวนะครับ ว่าเราจะใช้หัวแบบไหนหัวพ่นหรือหัวแบบว่าสองรูนะครับ หรือหัวแบบเป็นฝักบัวก็ได้เหมือนกันนี่ครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้งานนะผมแต่ละหัวเนี่ยว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวผมมาลองใช้งานกันดูว่าจะแรงขนาดไหนไปเลยเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับถังพ่นยาขนาด ยี่สิบ ลิตรตัวแบ็คโกตัวนี้นะครับเป็นแบตลิเธียมนะครับผมนี่เลย ชอบกันไหมครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผม และคลิปต่อไปนะผมจะเป็นสินค้าอะไรรอติดตามจากทาง Dragonfly เลยครับ